การที่โดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นมาและประกาศที่จะรวมแคนาดาเป็นรัฐที่ 51 นั้นน่ะ มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา แน่นอนว่าถ้ามันไม่มีการประกาศของทรัมป์นั้นน่ะพรรคลิเบอรัลของมีโอกาสแพ้แน่ๆ เพราะฉะนั้นน่ะคาร์นี่ภายใต้ร่มของพรรคลิเบอรัลนั้นน่ะได้ใช้คุณค่าของแคนาดา ความกลัวของคนแคนาดาที่กลัวว่าจะรวมกับอเมริกาในการใช้ประโยชน์ในการตอบสนองผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคลิเบอรัลเอง และตอบสนองตัวท่าทีของทรัมป์ด้วย เช่นเดียวกันก็คือเสรีภาพทางเศรษฐกิจที่ต่างกัน แคนาดานั้นนะมีคุณค่าก็คือว่าการควบคุมเศรษฐกิจสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือ รัฐสวัสดิการ การควบคุมอาวุธปืนต่างๆ เหล่านี้รวมถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย สิ่งที่ทำให้คนแคนาดากลัว แล้วมันสะท้อนออกจากการเลือกตั้งครั้งเนี้ยมันสามารถมองได้ว่ามันกลายเป็นอัตลักษณ์ของแคนาดาไปแล้ว เพราะฉะนั้นความกลัวของแคนาดาที่เมื่อมีการเปรียบเทียบระหว่างแคนาดากับอเมริกาผ่านการสร้างเรื่องราวร้อยเรียงเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความแตกต่างเหล่านี้มันเลยกลายเป็นอัตลักษณ์ของแคนาดา identity ของแคนาดา และถึงแม้ว่าคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สุดท้ายผลการเลือกตั้งเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันทรงพลังมาก และมันส่งทำให้พรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง สามารถชนะการเลือกตั้งได้